สวัสดีครับเพื่อนๆครับปอครับ ผมเป็นรองช้ำมานานแล้วครับเป็นมาเกือบปีแล้วพยายามหาวิธีการที่จะรักษานะครับ มีช็อตไฟฟ้ามีนู่นมีนี่มีทำทุกอย่างเลย ทีนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งวิธีที่เราจำเป็นจะต้องทำเพื่อที่จะลดอาการรองช้ำบรรเทาอาการรองช้ำลงนะครับนั่นก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อกดจุดต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับวันนี้ก็จะขอมาย่ามาแนะนำกันแล้วกันว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการไหนบ้างในการทำนะครับ ก็ในมือผมก็จะมีตัว foam roller เป็นอุปกรณ์ 1 ชิ้นที่จำเป็นนะครับ จาก J2 Fit เขาส่งมาให้ขอบคุณมากนะครับสีหวานเลยสำหรับสาวๆนี่น่าจะชอบนะ อันนี้อุปกรณ์ชุดที่ 1 อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 ก็คือเป็นลูกบอลครับลูกบอลแข็งๆแบบนี้นะครับ เด้งได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆไม่มีลูกบอลแบบนี้นะครับจะใช้พวกลูกเทนนิสก็ได้นะครับซึ่งลูกเทนนิสก็จะ soft กว่านี้หน่อยนะครับแต่ผม ชอบลูกบอลมันแข็งดีเอาไปทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มต้น รองช้ำเนี่ยมันเกิดจาก น่องมันตึง สาเหตุเลยนะ น่องตึงทำให้เกิดรองช้ำเพราะฉะนั้นเราจะต้อง คลายกล้ามเนื้อบริเวณน่องก่อนนะครับ พยายามทำทุกวันนะตอนที่ผม เป็นใหม่ๆผมก็ทำทุกวันเลยทั้งยืดเหยียดนะครับคลายน่องแล้วก็เอา foam roller เนี่ยมา roll น่องนะ ก็วิธีการก็แบบนี้ครับ foam roller ตรงๆอย่างนี้นะเอาน่องเราไปพาดอย่างนี้นะครับ น่องเนี่ยนี่ใหญ่ๆอย่างนี้นะพาด เอาแขนวางไว้ข้างหลัง ยกสะโพกขึ้น แล้วก็ roll roll ไปเลยนะครับ นี่ไปเลย ไม่ได้ไม่สุดอ่ะอย่างนี้ดีกว่าโอเค สัก10ทีผ่านไป10ที เท่าไหร่แล้วเนี่ย7 8 9ครับ10โอเค อ่ะนี่ผมจะบอกเพื่อนๆนะผมทำเนี่ยยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ละ แต่ถ้าเกิดคนที่เพิ่งทำครั้งแรกเนี่ยผมรับประกันเลยครับว่าเจ็บแน่นอนนะครับ ผมทำบ่อยมากแล้วจนมันเจ็บจนชินไปแล้วเมื่อกี้ มันแค่มันเป็นแบบนี้นะเลเวลเริ่มต้นนะจริงๆถ้าเกิดคนที่ทำบ่อยๆแล้วครับอยากจะให้มันคลายกล้ามเนื้อในมัดที่ลึกขึ้นเราต้อง ออกแรงกดมันลงไปเพราะฉะนั้นต้องเอาขาข้างนี้มาทับ นี่แล้วกดลงไปโอ้ อันนี้รู้สึกแล้ว นะครับคลึงไปคลึงไป นะตั้งแต่บริเวณต้นน่องตรงนี้เลยนะ แล้วคลึงมาจนถึงนี่เลยนะครับ น่องชิ้นล่างตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลยนะ คลึงไปเลย คลึงไปเลย ขยับนิดนึง ค่อยๆไล่ทำนะครับถ้ามันไม่ถนัดก็ทำทีละจุดก็ได้ อีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราเจอจุดที่มันเจ็บ เจอจุดที่เจ็บแล้วเนี่ย เจอตรงนี้แหละผมเจอละ ก็ขยี้นะ บิดซ้ายบิดขวานิดนึง นะ สัก10 ที กดเข้าไปแล้วขยี้เข้าไป คลายมันคลายมัน ให้กล้ามเนื้อที่มัน ตึงตัวเนี่ยให้มันคลายนะให้เลือดมันไหลเวียนได้สะดวกนะครับ แล้วมันก็จะไม่ไปดึงรั้งตัว ผังผืดบริเวณใต้ฝ่าเท้าของเราตอนนอน อีกข้างหนึ่งก็แบบนี้ โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ foam roller ช่วยได้ ทีนี้ไอ้ลูกบอลนี้ไว้ทำอะไรครับ ลูกบอลนี้ไว้ทำอะไร ลูกบอลเนี่ย จริงๆมันใช้แทน foam roller ก็ได้นะ แต่มันจะ ถ้าเกิดใครที่มีจุดกดเจ็บ trigger point ที่มันอยู่ลึกๆมากครับแล้ว foam roller มันเอาเข้าไม่ถึงเนี่ยก็ใช้ลูกบอลแทน แต่ผมใช้แค่นี้ก็พอแล้ว ส่วนนี้ทำอย่างนี้ครับเอามาเหยียบครับ อันนี้ทำได้ อยู่ที่ทำงานก็ทำได้นะผมก็เอาไป เหยียบที่ทำงานเหมือนกัน ก็ไม่ยากครับก็ลงมา วางกับพื้นอย่างเงี้ยก็เหยียบเลย คลึงไป เหมือนคลึงลูกบอลอะคลึงไป ซ้ายขวาซ้ายขวาคลึงไป นะเจอจุดที่เจ็บก็ขยี้หน่อย อันนี้นั่งคลึงทั้งวันได้เลยลูกบอลนะครับจะช่วยได้ ช่วยลดอาการ อักเสบของตัวรองช้ำนะครับ เจอจุดที่เราเจ็บแล้วก็คลึงขยี้เข้าไป นี่ประมาณนี้ไอ้ข้างนี้ก็แบบนี้นะ ลูกบอลนี่ควรมีติดบ้านนะครับ อุปกรณ์ที่ เหมาะสำหรับการพวกคลายกล้ามเนื้อควรมีติดบ้านไว้นะครับมี foam roller สักหนึ่งอันมีลูกบอลสักหนึ่งอันนะครับก็ประมาณนี้ครับลูกบอลนี้ก็ไว้ลูกบอลนี่อเนกประสงค์มากนะทำได้หลายอย่าง ทำได้หลายอย่างนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่มีอุปกรณ์วันนี้ผมมีอีกหนึ่งอันนะที่ผมค้นพบมา ผมว่าเนี้ยหลายๆบ้านต้องมีนะครับพวกเนี้ย พวกขวดสเปรย์ดับกลิ่นอะ เนี่ย ไอ้แบบนี้ก็ใช้ได้นะ อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีนะใช้แบบนี้เลย เหยียบเลยแล้วคลึงเลย เนี่ย อันนี้ก็ใช้ได้นะครับเหยียบแบบนี้แล้วก็คลึงเลย ก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งนะครับ เผื่อแบบโอ้ยเจ็บจังเลยวันนี้หาลูกบอลไม่เจอลูกบอลหายอย่างของผมเนี่ยหายประจำลูกก็ไปเล่น ลูกคิดว่าเป็นลูกบอลเล่นๆก็แกก็ลูกไปโยนเล่นกันนะผมก็ต้องไปหาเนี่ยมาเนี่ยช่วยเนี่ยคลึง ใช้ได้ครับอันนี้ทำทั้งวันได้เลยนะอยู่ออฟฟิศ นั่งทำงานก็คลึงไปคลึงไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ผมมีอีก item ลับอีกอันนึงนะ ไปหาซื้อมาจากใน Shopee ตะแดนมันคืออะไรครับ มันคืออะไรครับเพื่อนๆใครรู้บ้างมันคืออะไรครับ นี่ มันคือ อุปกรณ์เอาไว้ มันเหมือนเป็นเฝือกอ่อนๆนะครับเอาไว้ดามเท้าเราอะเอาไว้ดามเท้าเราคือปกติเวลาที่เรานอนสมมติอันนี้น่องนะอันนี้เท้าเรานะ เราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้นะนอนใช่ไหมพอนอนปุ๊บเนี่ยเท้าเราอะครับมันจะตกมาอย่างนี้ ใช่ไหม เท้าเรามันจะตกอย่างนี้ พอตกตรงนี้ปุ๊บแล้วถ้าเกิด กล้ามเนื้อน่องมันตึงตัวมันก็ดึงนะพอมันดึงเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้รองช้ำก็จะอักเสบใช่ไหมครับเขาบอกว่าวิธีการที่จะช่วยบรรเทาอาการได้นะครับก็คือทำให้เท้าเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มันกระดกแบบนี้ เลยต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้เข้ามาเพื่อช่วยบังคับให้เท้าเราเนี่ยมันตั้งฉากกับพื้นโลกตลอดเวลา นะครับผมก็ไปหาซื้อมาอย่างใน Shopee ไม่กี่ตังค์100 กว่าบาทมั้ง ไม่ยากครับก็ใส่เข้าไป งอมันให้เรียบร้อยนะเพื่อนนะ นี่ มันเหมือนเฝือกอ่อนๆนะครับ ช่วยได้จริงๆ แต่ คืนแรกที่ใส่เนี่ย ก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อย จะรู้สึกว่าทำไม เท้าเราตรงเนี้ยบริเวณฝ่าเท้าตรงรองช้ำเนี่ยครับมันจะอุ่นๆแปลกๆนะครับ อย่างนี้นะ ก็ล็อกไว้เลยครับ ใส่นอนเนี่ย ตื่นมาน่าจะอุ่นๆเลย แต่ดีครับ ตอนแรก ผมเจ็บเวลาที่เราตื่นนอนตอนเช้ามาครับแล้วสัมผัสแรกที่เราเหยียบพื้นนะถ้าคนที่เป็นรองช้ำนะจะเจ็บมากใช่ไหมใครที่เป็นรองช้ำน่าจะรู้ดีนะ เจ็บมาก ก็ใส่อันนี้แหละ ตื่นเช้ามาก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เพราะว่าเวลาที่เรานอนนะครับเท้าเราขอโทษนะเพื่อนๆนะเท้ามันไม่เป็นอย่างนี้ไงเท้าเรามันถูก เราจะถูกไอตัวเฝือกอ่อนเนี่ยมันบังคับให้เท้าเรามันตั้งฉากเอาไว้ตลอด พอตื่นเช้ามาปุ๊บอะครับถอดเฝือกถอดไอ้นี่ออกปุ๊บนะลงไปเหยียบพื้นสัมผัสแรกนะ อก อาการเจ็บน้อยลง นี่ก็เป็นอีก item หนึ่ง ใครที่เป็นรองช้ำก็ลองหาดูได้นะครับเอามาใส่ใครเป็นสองข้างก็ใส่สองข้างนอนเลย เอาละก็ประมาณนี้ครับ ใครที่เป็นรองช้ำอยู่นะครับอย่าเพิ่งท้อใจนะครับมันมีโอกาสหายได้นะครับ จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นอยู่นะยังเป็นอยู่ แต่ก็ยังวิ่งได้นะครับวิ่งได้ปกติ เพียงแต่ว่าเราจะวิ่งเร็วๆมากไม่ได้เพราะว่าเราจะเจ็บบริเวณรองช้ำจังหวะที่เรายกเท้าขึ้นแบบนี้มันจะเจ็บนะแต่ถ้าเกิดวิ่งจ็อกกิ้งธรรมดาวิ่งได้ครับวิ่งได้สบายเลย แล้วก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้แหละ ยืดเหยียดน่องไปเหยียบคลึงมันไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นจะดีขึ้นนะครับ งั้นวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ผมปอยจากวิ่งไหนไปบายที่ลาไปก่อนนะครับใครที่เป็นรองช้ำเราเป็นกำลังใจให้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ